อุตะ ฮาลันถึงกับเอ่ยประโยคนี้ หลังจีซู BLACKPINK สอนเต้น Flower มีโมเมนต์น่ารักๆมาให้ยิ้มตามอีกครั้ง สำหรับสองคนดังจากต่างวงการอย่างจีซู BLACKPINK และ เออร์ลิงฮาลันดาวยิงแมนซิตี้ ก่อนหน้านี้จีซูและฮาลันเพิ่งตกเป็นกระแสฮือฮา เมื่อทั้งคู่ถ่ายภาพคู่ร่วมกันเพื่อเตรียมจะมีคอนเทนต์ผ่านทางคูปังเพลย์ในเร็วๆนี้ ล่าสุดทางคูปังเพลย์ปล่อยตัวอย่างการสัมภาษณ์ออกมาเรียบแล้ว โดยมีช่วงหนึ่งที่ทางจีซู กำลังสอนให้ฮาลันเต้นท่าเต้นไฮไลท์ในเพลงเดี่ยวของตัวเองอย่าง Flower แบบง่ายๆ โดยที่มีการเตรียม prop ให้พร้อมด้วย งานนี้ฮาลันยังบอกอีกด้วยว่า ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุด ทั้งนี้จีซู BLACKPINK เพิ่งจะปล่อยผลงานเพลงเดี่ยวโซโล่ครั้งแรกของตัวเองอย่าง Flower เมื่อวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งปัจจุบันมียอดวิวถึง 345 ล้านวิวแล้ว